สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงวอร์มนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าเท่าไหร่นะคะ
ร้อยถึงร้อยยี่สิบค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าห้าสิบสี่ บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะเป็นกางเกงวอร์ม
ค่ะ
กางเกงวอร์มจะเน้นเป็นแบบว่าลายข้างนิดนึง
ค่ะ
ลายข้างก็จะเยอะๆจะเยอะๆหน่อย
จ้า
แต่ว่าเป็นเนื้อวอร์มค่ะลูกค้าจ๋ารอบที่แล้วไม่พอขาย
ค่ะ อ่า
รอบล่าสุดมีมาเพิ่มเติมแล้วไม่อยากบอกเรื่องราคา
ค่ะ ยังไงคะ
คือมันคุ้ม
ค่ะ
เหมาะกับช่วงนี้มาก
จ้า
แล้วเหมาะกับช่วงทุกยามอ่ะ
ยามใช่ไหมคะ
เหมาะกับทุกฤดูค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงวอร์มใส่ได้ทุกกลุ่มอาชีพนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงวอร์มขายาวลายข้างค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะ ต้นทุนสุดคุ้มด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ เกรด A คุณภาพเกรด A ยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เราก็ค่ะนะ
ค่ะ
งานญี่ปุ่นก็ส่วนมากจะประมาณไซส์ M เป็นหลักค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณของไซส์
ค่ะ
M ถ้าลูกค้าบอกว่างานญี่ปุ่นจะเล็กไป
จ้า
เรามีเป็นงานเมกา เมกาก็ประมาณไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าห่างกันประมาณหนึ่งไซส์
ค่ะ จ้า
แต่ว่าตอนนี้ F หมวดนี้ไปก่อน
ค่ะ
F หมวดนี้ไปก่อน F กระสอบนี้ไปก่อนเดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าแบรนด์จะเยอะจะน้อย
ค่ะ
หยิบขึ้นมาไม่กี่ตัวเจอ Adidas
ไนกี้
หยิบขึ้นมาไม่กี่ตัวเจอไนกี้
ค่ะ
เจอค่ะ กีป้า
กีป้า
อ่าเจอค่ะ
หลากหลายค่ะพี่แอลค่ะนะคะ
ค่ะ
แนะนำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ กระสอบนี้ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรดเอ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า F ก่อนนะก็อุ้ยแบรนด์เยอะจริง
อุ้ยแบรนด์เยอะค่ะ
อุ้ยแบรนด์เยอะมาก
อุ้ยอาดิดาสนี้สวย
แท้ ไหมคะ
อันนี้ไม่การันตีค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์แท้ไม่แท้ไม่การันตี แต่ว่าของเราเป็นมือสองคัดเกรด A นำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะใช่ค่ะ
ป้าตัวนี้สวยค่ะอาดิดาส
สีแดงอุ้ยเลิศมาก
สวยค่ะ
แล้วเรื่องทรงขาค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
มีเป็นทั้งแบบว่าอ่าทรงคล้ายๆกับห้าส่วน
ค่ะ
แล้วก็ขายาว
จ้ะ
อาจมีค้ามาบ้างแต่เรื่องแบรนด์คือไม่ได้ยอมแพ้นะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยแบรนด์เยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณภาพของเขาเกรด A ด้วยต้นทุน ห้าสิบสี่ บาทประมาณการ
ค่ะ จ้ะ
ขายร้อยยี่
ได้ค่ะ
ขายร้อยห้า
ได้ค่ะ
ขายสองร้อยเอาเร็วๆสายฟ้าแลบหนึ่งร้อยบาท
ได้จ้า ได้ค่ะ
อันไหนเป็นแบรนด์คัดแยกออกมาทำราคาค่ะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาด
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุน ห้าสิบสี่ บาทลูกค้าขาย หกสิบ ก็ได้
ได้
ลูกค้าอยากขาย หกสิบ ก็ได้
ได้ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าอยากขายในต้นทุน หกสิบ บาท เอาสิบ
จ้ะ
ลูกได้ไหม
ได้เลยค่ะ
สิบ กระสอบลดต้นทุนไปอีก
ค่ะ
ซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะลูกค้าจะซื้อเยอะๆค่ะ
ใช่ค่ะ ลดเยอะๆจ้า ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ เรามีราคาแบบว่าเซ็ตราคาส่งให้ลูกค้าเลยนะคะสิบกระสอบ ยี่สิบ สอบ สามสิบ สอบ ห้าสิบ สอบ หรือว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ก็มีนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าง่ายๆซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าชอบไซส์ใหญ่เอางานเมกา
ค่ะ จ้า
ชอบไซส์พอดีพองามเอางานญี่ปุ่น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ามีทุกแบบรูปแบบนะ
จ้า
เอาเป็นแบบใหญ่ก็มีเล็กก็มีแต่ว่าลูกค้าที่ชอบกระสอบนี้
ค่ะ
เอฟ ได้ได้ตามรีวิวทุกตัวลูกค้าจ๋าหยิบไปหนึ่งตัวสองตัวสามตัวไม่มีแน่นอนแต่ว่าอาจจะมีเป็นคล้ายๆกับทรงกางเกงนักเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ
นักเรียนนี่หมายถึงว่าเขาจะปักเป็นภาษาอังกฤษอาจมีค้ามาบ้างค่ะลูกค้าจ๋าวัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ได้ใส่ได้ทุกกลุ่ม
ได้ค่ะได้ค่ะ วิตัวนี้เท่
อุ้ยได้เลย
ตัวนี้เป็นแบบว่าลายทหารแล้วขาจำด้วย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นลายทหารขาจำด้วยนะคะ สุดเท่มากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
สุดเท่มากนะคะเป็นไรเรื่องเรื่องความสูงประมาณเรานะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
พูดถึงค่ะลูกค้าจ๋าดูค่ะ
เหมือนคล้ายๆแบบฮิปฮอป
อะไรนะคะฮิปฮอปอ่า
ฮิปฮอปที่วัยรุ่นเขาใส่กัน
อ่ามีมีบ้างนะคะลูกค้าจะเน้นเป็นลายข้างแต่ว่าไม่ได้เน้นลายข้างทุกตัวนะลูกค้าจ๋าแค่เน้นเป็นลายข้างเนาะ
ค่ะ อ่ะ
อ่าเป็นเน้นเป็นลายข้างนิดหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้านะคะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันเสาร์จะเหงาได้ไง ลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ลูกค้าจ๋าพูดคุยกันได้ วันเสาร์สุดสัปดาห์ หรือเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ ท่านลูกค้าจ๋าวันหยุดหาอาชีพเสริมได้เลยนะคะหาเสื้อผ้ามือสองของบัคไปขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรือขอบ
ปาด
แบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋าไนกี้มีมา
จ้า มาจ้ะ
อาดิดาสมีมาเรือขอบมีมากรีปรามีมา
มาจ้ะ มาจ้ะ ปาดหลากหลายนะคะ
อาดิดา สมีมาค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะจริงแบรนด์เยอะจังแต่แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะลูกค้าคะเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้นะคะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องเอวมีคละมาหรือว่า free size ก็ได้เพราะว่าแต่ละตัวเขาจะเป็นเอว
ค่ะ
smock หรือเอวยางยืดนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็จะมีเชือกผูกให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ใส่ได้ทั้งผู้หญิงใส่ได้ทั้งผู้ชายได้ทุกเพศได้ทุกวัยเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมาก บางตัวอาจจะเป็นคล้ายๆกับกางเกงนักเรียนนักศึกษามีคละมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอาจเจอแบบว่าเป็นอ่ากางเกงนักเรียนติดมาบ้างแต่ว่าคุณภาพของเรายังจัดเต็มนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าค่ะเข้ามาเป็นก้อนๆเลยค่ะดูค่ะ
จ้า
มาเป็นก้อนๆชั้นๆมาเลยแต่ว่าเรื่องแบรนด์นี่แบรนด์เยอะจริงนะ
ค่ะ
ต้องยอมแพ้เขาเลยสำหรับตัวเรื่องแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะง่ายๆลูกค้าจ๋าลูกค้าค่ะอย่าลืมใช้สิทธิ์โปรโมชั่นกันนะโปรหนึ่งแถมหนึ่งของเดือนกันยายนอย่าลืมใช้สิทธิ์ลูกค้าจ๋าจะสิ้นเดือนแล้ว
ค่ะ จะสิ้นเดือนแล
สามารถ้เช็คสิทธิ์ได้เลยสามารถเช็คโปรได้เลยว่ามีโปรเหลืออะไรบ้าง
ว จ้า จ้า
นะคะลูกค้าค่ะสามารถเช็คโปรได้เลยนะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ สนใจสินค้าหมวดไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นยั่วๆกันเลยทีเดียว โปรหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับเดือนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคือยั่วมาก
ค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัค
ค่ะ
สามารถเลือกซื้อได้เลยลูกค้าจ๋าอ่าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าเป็นตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็ยังใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าระบบสมาชิกของทางบริษัทบัคของเราไม่มีวันหมดอายุลูกค้าจ๋าเป็นตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆไม่มีวันหมดอายุนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ค่ะพี่แอ๋วค่ะ ซี เอฟ ตัวนี้ไปขายก่อน
ค่ะ
กางเกงวอร์มค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกเพศทุกวัยใส่ได้ตลอดฤดูกาลนะคะ ไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนตกแดดออกนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆใส่ได้ทุกยาม
จ้ะใช่ค่ะ
ยามยามไหนก็ได้
ได้
นะคะลูกค้าค่ะเรื่องโทนสีก็มีค่ะ
ค่ะ
ดำน้ำตาลแดงเขียวส้มมาหมดลูกค้าจ๋าชอบดำๆเรามีชอบสีแบบว่าสีโทนแบบว่าเรียบร้อยเราก็มานะคะ
จ้ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ สี่สิบห้า โล หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล หกพันห้าร้อย บาท คุณภาพเกรด A ยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะอ่ะไนกี้จ้า
อ่ะ
อุ้ยไนกี้ไนกี้ไนกี้ลูกค้าจ๋าอ่ะแต่ว่าแบรนด์อันนี้เป็นของอะไรเอออุ้ยไนกี้อันนี้ก็เป็นของไนกี้จ้ะอ่าอันนี้เป็นของไนกี้อ่ะโอเคลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็ประมาณการนะคะอ่ะตากล้องค่ะด้านล่างค่ะตากล้องแต่ว่าแบรนด์นี้เยอะจริงนะแบรนด์เยอะจริงลูกค้าจ๋าอุ้ยแบรนด์มีแต่เป็นแบบใช่ค่ะหลากหลายแบรนด์ค่ะ
ค่ะ หลากหลายนะคะ หลากหลายแบรนด์ยี่ห้อ
ใช่ค่ะอ่ะอันนี้ก็แบรนด์ค่ะแต่ว่าบางตัวเราแทบจะไม่ให้แบบว่าลูกค้าดูแบบว่าละเอียดนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะเรื่องความใหม่ความสะอาดของเขาเรื่องแบรนด์ไม่แบรนด์ยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบ
Adidas จ้า ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้เป็นของอะไรเนี่ยแชมเปี้ยน
อ่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยมากค่ะนะค่ะ
ยังไงคะ
ตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยน
จ้ะ
สีดำมอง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 บ่เห็นเลย
มองมอง
มอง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 บ่เห็นเลยแชมเปี้ยนนะคะเดี๋ยวขอไล่ไล่โทนแบบว่าแบรนด์นิดหนึ่งนะคะอันนาเอา
ค่ะ
เอ สิบไปใส่ค่ะ
อ่ะมีลูกค้าสอบถามมานะคะ วอร์มแขนยาวมีไหมคะ
เป็นเสื้อวอร์มใช่ไหมคะ
เป็นเสื้อ อ่าตัวนี้ถ้าเป็นเสื้อวอร์มตัวนี้ของหมดอยู่นะคะลูกค้าจ๋าสินค้าหมดอยู่นะคะอ่ะมีเป็นงานอะไรนะเสื้อวอร์มอ่าเป็นงานญี่ปุ่นใช่ไหมคะลูกค้าจ๋าเสื้อวอร์มตอนนี้มีเป็นงานญี่ปุ่นนะคะราคา หกพัน อ่ามีเป็นงาน เจ็ด บี ลูกค้าจ๋าสามารถทักหาแอดมินได้นะคะสำหรับตัวเสื้อวอร์มนะคะอ่ะไปหรือยังคะนางคะ
ไปค่ะพี่แอลค่ะ
เห็นไหมคะนาง <laughs> นางเห็นไหมคะอ่ะโอเคไปแล้วค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงวอร์มนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆห้าสิบสี่บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ